สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านสวนของพ่อปู่ของสามีนะคะ ที่ประเทศเอสโตเนียนะคะ เราไม่ได้มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะ มาตอนนั้นก็คือนานมาก ดูบ้านสภาพบ้านตอนนี้ มีแต่ป่า นี่บ้านนะคะ เต็มไปด้วยป่า เพราะว่าพ่อปู่อ่ะ พ่อของสามีอายุเกิดจะเฮยนะ อายุประมาณน่าจะแปดสิบแล้ว แล้วแกมาไม่ไหว เกิดจะเฮยนะ เกิดมันบานมามือดูแลอีปเตียหุยเน่นะมือบะ ปรังกินเนื้อหมอกัดสเมาปลาสระเอ้ยปิงเลยนี่ เอากัดเริ่ม เอาเริ่ม กินมาเริ่มกัดสเมา หุยเน่ ก็ไม่เมียนกุญแจโจรเนี่ยเอากียัวมาออยเฮยเน่ มันบานเคยนะมันบานเคยเคลียเหมือนแบบสวนทางกันอ่ะแกจะเอากุญแจมาให้ให้เปิดบ้านสรุป ไม่ได้เจอกันบ้านก็เปิดไม่ได้นะคะ ยุงเยอะมาก มือว่ะโอ้ สภาพบ้านทางเข้าเขานะคะ นู่นนู่นจอดรถตุ ขับรถมาจาก โอ้น่ากลัวเหรอเนี่ย แม่เอาบอกประโอนเลยมือว่ะ นี่ บ้านสวน คลายเตอ โอ้ โอ้มือเด้อ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะคะ มือปะเตียอยู่ในป่า <laughs> อยู่ในป่าเลย ห้องน้ำเขาอยู่ฝั่งโน้นที่เก็บของ ก้าตู ดูสภาพ มีที่ตัดหญ้านะอยู่ข้างในแต่เราเปิดประตูไม่ได้ สามีไปจับดูบ้านนะคะ บ้านแบบโอ้โหจะผุจะพังแล้วนะคะ ไม่ได้มานานมากเลย คลายปัวแต่กลัวงูอ่ะดูเฮ้ยแม่เอาบองโปรน พื้นที่แบบใหญ่มากนะ ถึงนู่น มารวยเจียงไรเวงละดอนเนาะ มีอารามโน กลัวนาคอนด้า ฮะ
Ei
ยุงกัด ยุงกัดตะปุก มือบอลหาเขาเอาที่ <laughs> ทำสวนผัก วายวาย พี่เดิมไหมนี่กิดดำมาลวดำโอยเตรเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ ได้ดูลงดูแลแล้ว มือไปเตียกินแล้วพัง พังหมดแล้วนะคะ สภาพบ้าน Tekee rikki ikkuna, sitten pääsee sisään. <laughs>
Kyllä toi ovi olisi helpompi tossa toi yksi ovi, mutta tota, en tiedä, että onko ne täällä sisällä vai onko ne siellä toisessa paikassa.
Uh. ตอนที่แกยังดูแลได้นะ ตรงนี้สะอาดหมดเลย
Se on luumupuut oli tuolla puolella taloa.
Joo.
Se on niin paha paljon.
อ่ะ เลขอะ
Näittekö se vähän huono? Menee, no niin hidas.
Mikä hidas?
Näitten kanssa alkaa leikkaamaan.
Hidas. Viikko varmaan ei valmis.
No ei ainakaan tämmöisten kanssa.
<laughs> Jos kone on hyvä. Ui. มือวะ